เออ ขอให้เป็นไมเคิลแล้วกัน
เออไม่เอาเครื่องนี้พี่เอกมัน
ตรงนี้ตรงไหนวะ
ไม่ต้องเก็บไปนั่นนี้อันเนี้ยถ้าเก็บอันเนี้ยมันจะขึ้นฟ้าฟ้าป่ะ
ที่วิ่งไปตรงนั้นนะซ้ายล่างนะที่วิ่งไปแบบนั้น
มาเตย่ามา
กูปั่นอุ้ยสัตว์เอ้ย
อะไรอะตัวอะไร
ตัวอะไร
ไมเคิลเนี่ยรออะไรขั้นหนึ่ง
อ้าว ขั้นหนึ่ง
สรรหาเล่นซะด้วย
ขั้นหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ขั้นหนึ่งด้ว
อีกทิ้งอ่ะอยู่กับแบงค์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 
ยไอ้นี่นี่มีหัวหมูไหม
อยู่กับแบงค์นะไม่ เอออะไรวะนะดูหาคนอยู่ดูหาคนอยู่แบงค์มาเล่นนะรอบหน้าประตูนะ
เดี๋ยว โอเค
ไอ้นี่นี่
กูเล่นรอบหน้าประตูเลยจ้ากูวนพังวนพังมันดูหาคนอยู่มันดูหาคนอยู่ จ้าเอ๋
นิสัยไม่ดีนะ
เอ้ยเอาต่อเอาต่อเอาต่อแล้วกูไลท์
ไอสัตว์แล้วมันเอากูไง
หวานหวาน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอ้ยมันเหมือนมีไอ้นี่เลยว่ะ
นี่
แมงมุม
นี่นะ
เออพี่มันมันวิ่งไวอยู่นะ
แมงมุมเหรอ
อ้าวเหรอไอ้เหี้ยมาขั้นหนึ่งแมงมุม
ใช่มันมีมันไล่แบงค์ไปเมื่อกี้
อ่ะ
เฮ้ยขอนี่ก่อน
ไอ้ยมันมันเอ้ยมันเดินมาเก็บกับฉันต่อ แต่ถ้าหลุดจากเอ้ยถ้าหลุดจากแบงค์ไปแล้วเดี๋ยวแบงค์จะไปซ่อนละ
มันต้องบอกอะเพราะกูเจ็บ
ได้ได้ได้ ทิ้งเคียว ทิ้ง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 ไปกลางแมป
เหรอกูปะกูปะเนี่ย
ใช่ น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่กูไปซ่อนละกูไปแอบละ
ไม่ต้องซ่อนหรอกยังไงมันก็เจอ
อ่ะเหรอ
เออได้ไปเถอะ
<laughs>
เล่น
ขั้น
ผมดูหลัง
ไอ้งั้นมา
เลยเล่น
หนึ่งอ่ะ
นะพี่เอก
ก็เจออยู่ดิ
ผมดูหลังนะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปบล็อกกันแม่ก็จบหายแมงมุมมาหาใหม่แค่นั้นเอง
งั้นขอ
ไปมาแล้ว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 
มาแต่ย่าหลังมึง เออเห็นปะ
ไอ้เครื่องปั่นไปเลี้ยว
ปั่นบนอยู่บนกลาง
เฮ้ยหน้าต่างทำอะไรได้วะ
เอาจะเสกจะบอก
เฮ้ยพี่เอก ผมกั้นหน้าต่างได้
<laughs>
มันกั้น
การตัวเองไม่ให้โจกันนะเดี๋ยวแค่
เฮ้ย มันกั้นมันมันกั้นห้าวิประมาณนั้นอ่ะให้ killer โดดไม่ได้มั้ง
เอ้าเหรอเออ
ใช่ใช่ใช่
เออดีว่ะ
อ๋อรู้แล้วว่ามันทำไงมันต้องไปเก็บซองก่อน
อ๋อกูไม่ได้เก็บตักตาเลยกูไม่ได้ใส่อีเวนต์มา ลืมตลอดเลยเฮียแบงค์แม่งไม่เตือนกู
เอ้ยเคียวเคียว เคียวปั่นเสร็จแล้ว
กูขอโทษอ่ะ
ลองเฮ้ยมันทิ้งอ่ะ
ไอ้มันเดินไปเดินไปตรงกลางนะเดินไปตรงกลางนะเดินมานะเจอเจอนะเจอนะห้องสมุดอยู่ห้อง
รู้เรื่อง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 
เอ้ยมันมัน
สมุด อยู่ห้องสมุดมันมันสุ่มดู
มันดูดอยู่แล้วนี่หว่าใช่ปะเห็นออร่าอยู่
เคียว
มันดูดอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว
สุ่มดูอยู่ห้องสมุดสุ่มดูสุ่มดูกูวิ่งตามกูวิ่งตามบอกกูวิ่งตามบอก
กูไปเก็บ กิจกรรมก่อนเอ้า
อยู่ไหนอะมันตามกูเปล่าเนี่ย
อยู่ในห้องสมุด
มันตามกูใช่ไหม กูวิ่งยาวอ่ะ
อยู่จะดักตีกูฟรีจะดักตีกูฟรี
ทำกิจกรรมก่อน
ไอ้นี่จะดักตีกูฟรี
เคียวลองดูดิว่าได้
แต่วิ่งตามมันให้
สามพันไหมปั่นเสร็จอะเพราะไม่ใส่ออปติ้งมา
ไปมาเดินไปเดินไปเดินมาเดินไปบนมาเดินไปบนห้องช็อตห้องช็อตห้องช็อตกูวิ่งตามไม่
เจ็ดพันพี่
ใช่เหรอ
อยู่ วิ่งตามไม่อยู่มันอยู่ห้องช็อตห้องช็อตห้อง
ผ่านผ่านผ่านหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ช็อต มาไม้ไว้หน่อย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 ไว้ไว้
ได้พันห้าได้ได้ได้พันห้าได้ ได้พันห้าได้พันห้าได้พันห้า
แต่ไม่ใส่มันใส่ได้สามพัน
หรอโอเคจัดไป
ใช่ใช่
เคียวเลยเคียวเลยเอาเลยเอาเลยน้องชายเดี๋ยวพี่บล็อกให้น้องชาย
เสาไหนวะ
นี่ไง
อ๋อรู้แล้วว่ามัน
เอาเคียวเอาเคียวเอาเคียว เอาดิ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 
เสาขาว เสาขาวเสาขาว
สวยพี่ เสาขาวด้วย
เจ็บเจ็บ โอ้ยไม่ทัน
เอาไอ้เช็ดโอ้เอาเอาไอ้สัตว์ ตัน
กูตามมันอยู่
อยู่ไหนวะเตีย
อยู่กูอยู่ตรงที่อยู่อยู่ตรงเสา กูยกไม้ด้วยฟังดิ
ไปไหนแบงค์
ปั่นตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยซ้ายกลาง
ทิ้งนะเดี๋ยว
ใช้กลาง
เอ้ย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 
ตามมันเดี๋ยวตามมันให้มีแทงหลัง
เอ้ยโยกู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 ไม่ไล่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 ไปห้องช็อตไปห้องช็อตกลับไปหามึงเตย่าไปหามึงเตย่ามันยืนอยู่หลังหลังเออมันอยู่หลังกำแพง
โอเค เจ็บไหม ใช่เหรอ เออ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 
โยกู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 ไอ้เหี้ยนี่ตายกูไอ้เหี้ยนี่ตายกูสามเปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้เหี้ยนี่ตายกูยังไงก็ตายยังไงก็ตายมั่นใจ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 ว่ายังไงก็ตายกู
มันอยู่ไหนกัน
มั่นใจยังไงก็ตายกูมั่นใจยังไงก็ตายกูกูมีสามเปอร์เซ็นต์มั่นใจมั่นใจมั่นใจในตัวกูอ่ะ
นอกรอบเฮียนอกรอบ
มันวิ่งไวอยู่แล้วสามเปอร์เซ็นต์เราไม่
เฮ้ย
โยโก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 โย
เจอมันด้วย
อยู่ไหนกันนะ
โกโยโกโยโกโยโก
ไม่มีแมงมุมอะรออะไร
อันนี้ตายกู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 
เขาเป็นมวย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ฮิวดีกว่าเอาแต้มฮิวไปให้
ไม่ต้องหลอกไฟน้องไม่ต้องหลอกไฟพี่ไม่ต้องหลอกพี่บอกน้องแล้วว่าไม่ต้องหลอกเดินมาตรงๆ
อยู่ไหนกัน
เออทิ้งไปซะทิ้งไปซะอยู่ห้องช็อตอยู่ห้องช็อตอยู่ห้องช็อต
ซ้ายเหรอ
ซ้ายกลางพี่ตรงมาเลย
เฮ้ยฮิวกันฮิวกัน
อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้า
เครื่องไหนวะ
ถ้าเขินถ้าเขินมากก็แค่ไปทืบเครื่องก่อนจ้า
น่าจะ บนอ่ะ น่าจะอยู่ซ้ายบนขวาบนนั่นไงตรงไปป่ะ
อะไรจ้าอะไรจ้าถ้าเขินมากก็แค่ทืบเครื่องถ้าเขินมากก็แค่ทืบเครื่องนะจ้า ถ้าเขินมากก็แค่ทืบเครื่องจ้าถ้าเขินมากก็แค่ทืบเครื่องวิว
งี้แม่งควรใส่เค้กใหม่นะพี่เนาะ
ไม่เดินไม่เดินจะเดินได้ไงเลยไม่ต้องหลอกไฟพี่เออไปซะไปซะ
ใช่มันต้องใช้มัน ได้แต้มเยอะไง
ตอนใส่อะแม่งได้แต้มเพิ่มพันห้า
ไปซะไปแอล
ใช่ใช่ใช่
ไปซะไปแอลอยู่ห้องช็อตกำลังเดินลงไปล่างตรงห้องสมุดตามตูดให้ตามตูดให้ตามตูดให้ตามตูดให
แล้ว เกิดไม่ใส่มันจะไม่ได้ของอี้เวนต์ด้วยมั้ง
ไปมันไปอ่ะเจอใครอ่ะชุดไฟอยู่สายสายอ่ะ อย่า กูวิ่งตาม
ถ้าไม่ใส่ของมันจะไม่ได้ของอีเวนต์ด้วยมั้งเดี๋ยว
นี่เหรอ
อ่าอ่ารู้อยู่พี่เดี๋ยวรอบหน้าใส่ไง
เออกูเหนื่อยว่ะ นี่กูต้องมาวิ่งตามเดอะไมเคิล
ไม่มั่นใจว่าจะเล่นตัวไหนดีไงก็เลยแบบอัพอัพตัว
เอ้ามันต้องเก็บมันต้องเก็บเกมละเกมละสองสองไอ้นี่มั้งถ้าจะ ได้ของ
เออสวยแบงค์สวยจังใช
มันจะมีเสาขึ้น
่ มาสิ มาสิ มาสิมา มาสิมา มาสิมามาสิมาสิมา หาพี่นะจ๊ะ และน้องจะเลิกเล่นไมเคิลมาอีกตลอดชีวิต พี่มั่นใจ
มันเก็บได้แค่สองอันเหรอ
ใช่มันเก็บได้สองอัน
ไม่ต้องหลอกไฟ ยังจะหลอกไฟอีกเหรอฮะเดินตามพี่ไม่ทันแล้วยังจะหลอกไฟพี่อีกเหรอ
ตอนนี้มีเหรอวะ
ฮะ ยังจะหลอกไฟพี่อยู่อีกเหรอจ๊ะ พี่จะวนอยู่แบบนี้พี่จะวนให้พี่ล้มอยู่ตรงไม้แผ่นนี้แหละน้อง พี่จะวนให้พี่ล้มอยู่ตรงไม้แผ่นนี้แหละน้องนี่
อยู่ไหนวะ
อยู่กูหน้าประตูกูมีทางหลังอยู่ไม่ต้องห่วง
อุ้ยมีเพื่อนซ้ายมือซ้ายมือ
แต่ว่าจะเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเก็บแมงมุมจากกูแน่นอน
ฉันหาของพวกเจ้าไม่เจอ
อะไรจ้ายังก่อนนะจ้าอ่ะรอบนี้กันมารอบนี้กันมารอบนี้กัน รอบนี้กันมารอบนี้กันเลยโอ้โหเดินหันหลังโอ้ step เท่ยัดเก้ step เก็บแมงมุมอย่างเท่ อาหารอ่ะ
ไปไหนกันนะทีม
หันมาเร็วอาหารมาโอเค
อยู่
โอเค
ไม่รู้ว่ารอช่วยเลย
โอเค
รอบล็อกอะไรอะ
โอเค
ไปบล็อกเลยแบงค์
อ่ะได้ได้ได้
อยู่ในรัศมีบูนอะรู้แค่เนี้ย
โอเคโอเค ไงหันหลังด้วยหันหลังด้วย
เอากูเจอแล้วเครื่องนี้
มาปั่นก็ได้นะเกิดไม่ไม่ไม่เต็มอะ
หันหลังลากเก็บแมงมุม ด้วย
เออแต้มอะ
โอเค หันหลังลากเก็บแมงมุมด้วย
ไม่ดูในขณะที่เราปั่นไฟกันทำไมเขาปั่นอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยดูดิ
ฮะหันหลังลากเก็บแมงมุมด้วยก็โดดดิ
เขาสนุกอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เราสนุกคนโวยวายอยู่คนเดียว
เอออยู่คนเดียวเลย
<laughs> เขาสนุกอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
ไปเลี้ยวขวาตรงไปตรงไป ไป
มาติดจ้า
ไอ้เวลานัว
ไอ้ไอ้แบงค์เปิดประตู
มาบ็อกซ์มาบล็อกซ์
เออเออ
มาบล็อกซ์บล็อกแมงมุมมันออกหน่อย
เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อะไรพี่
บล็อกแมงมุมมันออกสวย
เล่นเลย
เฮ้ยพี่พิยะไอ้นี่มันมันไอ้นี่มันมีหัวหมูวะ
แมงมุมเหลือคันเดียวแมงมุมเหลือคันเดียวหัวหมูด้วย
กันประตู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 
ทำดิทำดิ
เออเออเออ
กันประตู
เฮ้ยมานี่ตรงนี้มาตรงนี้ดิมันจะได้เห็นมันมานี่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 ออกมาตรงนี้
เออ อยู่ไหน
ตรงไหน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 
ไม่ไปฮิวกันไงไป
ออกมาจากห้องสมุดที่วิ่งกันเมื่อกี้อ่ะฮิวเลย
ไปฮิวไง
อ๋ออ๋อ
มันมาแล้วนะมันมานะมันกำลังมองเห็นป่ะมัน
ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะ
ไปไปไป
กำลังอยู่หน้า
มาหลัง
ไปไปสาม
มือย่า
หลังหลัง
ไปสามไปสามไปสาม
ไป ตรงนี้มีโทเทมป่าวะ
มาอยู่ดิหน้าประตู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 
เก็บแมงมุมไหม
ไอ้เชี่ยเอาเอากู
มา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 
โอ้สบายไอ้ไอ้ไอ้แบงค์มาตรงเมื่อกี้แบงค์แบงค์มาตรงเมื่อกี้
ได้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 
แล้วกูฉีกแค่นั้น
กูไม่มีสามเปอร์เซ็นต์ไงเอาเคียวเอาเคียว
ฉีกเลยผมว่าผมว่า
มัน
พิทยาเข้าน้ำมาเลยไอ้ยตามพิทยาไปนะตามพิทยาไป
ไม่ได้วะ ตัด
หลงมันอะ
กูไม่พับมันยัดอยู่แล้ว
มันยัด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 
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โหจบแล้วไอ้นั่นขั้นหนึ่ง เชี่ยแมงมุมขั้นไหนได้สัตว์
ไม่มีแล้วแมงมุมอ่ะ
พับแม่งเลย
มาพับเลย
เฮ้ยเราไปเสกไม้ตรงนั้นได้ไหมถ้ามันทืบ
ไม่ได้มันจะเป็นรอบมันจะเป็นรอบใหม่เลยเว้ย
ไม่ได้
อ๋อที่ไม่เกี่ยวกับไม้เดิมที่มีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นรอบใหม่เลย
เคียวยุใส่วะ
ตรงที่โดนแขวนอะขวาล่าง
กระเถิบเข้ามาบูนไม่ได้เดี๋ยวฮิวให้
กูยังไม่เสร็จนะ
เออมามามาฮิวกันฮิวกันมา
มาเดี๋ยว
เฮ้ยประตู
เออฮิวกันเลยฮิวกัน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูเฟสสองแล้วนะ
เลยฮิวกันเลยฮิวกันเลย ฮิวกันเลยมันจ้อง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 
ฮิวดิตรงนี้
ไปก่อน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 
อีกประตูอยู่ไหน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย
อยู่ในใจ ขวาล่างยังไม่เปิดเลย
มันติดอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงมานี่ดิเอาไอ้เชี่ย
ไอ้แต่ย่า
ไว้หลอกพี่
มึงจะล้มนะมึงมึงตายแล้วนะ
บอกให้ กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนมาฮิวฮิวบูนมาฮิวบูนฮิวให้ไอ้แบงค์มา
อีกประตูอยู่ไหนอ่ะ
แบงค์มาเข้าเลยเข้าเลยฮิวเลย
ต้องไปเปิดอีกประตูก่อนนะ
ประตู อ่ะเดี๋ยวไปหาอีกประตูก่อน
เดี๋ยวแบงค์ไปหาเลยก็ได้
เอาเคียวไปเทหาประตูได้อยู่มั้ง
เฮ้ยมาเก็บไม่เป็นไร
พี่เอกโดนจูบเหรอโอ้ แย่ละพี่เอกโดนจูบ
กูว่าซ้ายปะ
เฝ้าปะเฝ้า
ละ
ซ้ายกลาง
ปะพี่เอก
ถ้ารออะไร
โอเค
มันเดินไปที่มึงฮิวอ่ะมันเดินไปที่มึงฮิวแล้วสามนั่นน่ะเดินไปเลย
ตรง
มาทางนี้
อีกบาร์ยังไม่เปิดใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปหาประตูอันนี้เนี่ยอีกบานอยู่นี่นี่นี่ทางพี่เอกอยู่ทางนี้ทางนี้
อ่าอ่าอ่าเปิดเลย
<laughs>
เปิดอะไรไหม
อยากหน้าไอ้สัตว์
มันบอกว่าตายแน่นอนไอ้ตัวนี้ตายแน่
เตย่ามึงพับไม้ไงไม่มีใครมาช่วยกูกูตายนะ
เออเดี๋ยวมา
ผมช่วยได้พี่ผมช่วยได้ไม่ต้องห่วง
มันจะได้ไม่ต้องมาเทรดกันไง
เฮ้ยเชี่ยตกใจเลย
มันนิ่งแล้วพี่มันนิ่งมันนิ่งแล้ว
ยืนนิ่งเหรอ
เออยืนนิ่งแล้ว
ๆอ้าว
เอายืนนิ่งละออกแม่งเลย
อ้าว แต่กูได้แต้มแค่นั้นแหละ <laughs> เจ็ดพัน
มันเป็น quest ครับเป็น quest
แล้วใครกับสรรหาใส่ด่านไหมตอนอีเวนต์มาวะ
ผี
Justice Justice League อะ
ไงเพื่อน ยังไงครับ
นี่ขนาดไม่ได้บอกว่าอีกพันห้าตอนปั่นเครื่องอะเนี่ย อ้าย
แต่มันมันไม่คูณให้นะอันนั้นอะ